หงแดงเก็บชัยชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซลาตันอิบราฮิโมวิชหมดสภาพเจอโกนาเต้ยัดเข้าใส่ในกระเป๋า ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลอัดมิลานร่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลเฮ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็สร้างชื่อเป็นทีมแรกจากเกาะอังกฤษที่ชนะรวดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วยการบุกไปกำราบเอซีมิลาน สองหนึ่ง ในนัดทิ้งทวนเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แม้จะโรเตชั่นทีมมากถึง แปด ราย และเสียประตูไปก่อน แต่หงแดงก็เล่นได้อย่างเหนือชั้นกว่าไปแสดงดำเอซีมิลานอย่างชัดเจน โดยมีโมเมดซาลาห์ที่สร้างสถิติใหม่ด้วยการยิงประตูตีเสมอขณะเดียวกันดิว่าโอริกี้ก็ซัดอีกเม็ดเป็นนัดที่สองติดต่อกันพาทีมคว้าสามแต้มไปจากถิ่นซานซิโร่สเตเดียมได้สำเร็จนะครับ โอ้ยเทพกูคือคักแท้ครับพ่อแม่พี่น้องยิงสองนัดติด และนี่คือห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมที่สมควรถูกพูดถึงในเกมเกมนี้นะครับ จวดพ่อแม่พี่น้องจวดได้รับชัยชนะและก็นักเตะก็บ่เจ็บ จวดอีหลีครับมื้อนี้ เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด คือไหวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แม้หงแดงจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับ แต่เจอร์เกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมัน ก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ส่งนายทวารทีมชาติบราซิล ลงเฝ้าเสาทั้งที่โรเตชั่นทีมในหลายๆตำแหน่ง นั่นหมายความว่าอลิซงเบเกอร์ โมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่เป็นสามนักเตะจากนัดชนะวูล์ฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกได้ออกสตาร์ทในเกมดวลกับเอซีมิลาน ซึ่งปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ดี อลิซงเบเกอร์ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยในเกมนี้ จึงแน่นอนว่าเจอร์เกนคล็อปต้องการให้เขารับภาระเป็นผู้นำให้กับทีมพลังหนุ่ม ขณะเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูเคราดกงามยศย้อยชม้อยเรียกพี่ยังมีอิทธิพลภายในทีมมากขึ้นเรื่อยๆอีกนะฮะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าจังหวะที่หงแดงไปดึงคาร์ดิโอทัฟฟาเรลอดีตนายทวารทีมชาติบราซิลในช่วงยุค เก้าสิบ มาร่วมเป็นทีมงานสตาฟโค้ชในรั้วแอนฟิลด์ไปมันมาดและตัวของอาริซงเบเกอร์นะฮะก็ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะครับ โอ้ยโคตรไวพ่อแม่พี่น้อง ประเด็นที่สอง คืนสำคัญของนัทฟิลิป แม้จะกระโดดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ยากที่น้องนัทนัทฟิลิปจะยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ ด้วยเหตุผลนี้เจอร์เกนคล็อปจึงพูดชัดเจนเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าจะปล่อยแนทฟิลิปให้ย้ายออกไปแบบยืมตัวในเดือนมกราคม เพื่อโอกาสในการลงสนามมากขึ้นนะครับ แต่ถึงกระนั้นก่อนอำลาแอนฟิลด์ก็เป็นการชั่วคราวดาวเตะอังกฤษในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ได้รับโอกาสลงเล่นบูเกมที่ซานซิโร่สเตเดียม และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เขาก็ได้ดวลกับซลาตันอิบราฮิโมวิชกองหน้าจอมเก่าของปีศาจแดงดำซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบชั้นดีนะครับ แล้วก็มีช็อตช็อตหนึ่งนะครับอู้เลี่ยงอยู่หน้าประตูหลอกกองหน้าของเอซีมิลานล่มสองตัวครับพ่อแม่พี่น้อง เก๋าอีหลีน้องแนท ประเด็นที่สาม เทเลอร์มอร์ตันได้ออกสตาร์ทต่ออีกนัด เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าหนูเทเลอร์มอร์ตันในวัย สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นดาวรุ่งคนโปรดที่เจอร์เก้นคล็อปหวังปั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับ โชว์ลีลาสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ หลังได้ประเดิมสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดก่อนที่เฝ้าบ้านคว่ำปอร์โต้ สองศูนย์ โดยกองกลางดาวรุ่งลงบู๊ครบ เก้าสิบ นาที นำทีมเก็บชัยชนะ สองศูนย์ และเขาก็ติดโผสิบเอ็ด ตัวจริงเป็นนัดที่สองของรายการนี้ติดต่อกัน เทเลอร์มอร์ตันนะครับสมควรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้รับโอกาสมากนัก แต่เขาก็พร้อมลงเล่นให้กับเรา ด้วยเหตุผลนี้จึงได้ลงสนาม กุนซือชาวเยอรมันอธิบาย เขาไม่จำเป็นจะต้องพาทีมชนะในค่ำคืนนี้ เพราะเราเข้ารอบไปแล้ว เขายังเป็นเด็กหนุ่ม แต่ผมก็แฮปปี้ที่จะมอบโอกาสให้กับเขาได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ ประเด็นที่สี่ ประตูที่ ยี่สิบ ของโมซาลาห์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่านี่มันเพิ่งเข้าสู่ต้นเดือนธันวาคมเท่านั้นเอง แต่ดาวเตะสตาร์ทีมชาติอียิปต์ตะบันประตูในซีซั่นนี้ไปแล้ว ยี่สิบ ตุงเข้าไปแล้วนะครับ จากประตูตีเสมอเอซีมิลาน หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้ดาวเตะหมายเลข สิบเอ็ด เป็นพ่อค้าแข้งหงส์แดงรายแรกที่ยิงประตูได้ ห้า นัดของรอบเป็นกลุ่มในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในนัดเดียวที่เขาเช็คบิลไม่ได้สำเร็จนะครับ มันเป็นเกมคว่ำแอตเลติโกมาดริด สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นผลงานของดิโก้โจตันและซาดิโอมาเน่ขณะเดียวกันซาลาห์ก็พังสถิติรอบแบ่งกลุ่มถ้วยใบนี้ที่โรเบโตเฟอร์มิโนสร้างเอาไว้ กับการค้ำเป้า หก ประตูในซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ได้อีกด้วย เมื่อเขาสอยตะข่ายได้มากถึง เจ็ด ลูกนะครับ ถึงตอนนี้แล้ว King of Egypt ก็ได้ตอกย้ำอีกหนนะครับว่าเขาสมควรได้รับการต่อสัญญาชุมใหม่ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย หลังจากที่ลิเวอร์พูลปล่อยให้การเจรจามันยืดเยื้อมานานซะจนน่าฉงนใจ ประเด็นที่ห้า อนาคตของซลาตัน อิบราฮิโมวิช กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับว่ากองหน้าชาวสวีดิชจะมีอนาคตเป็นอย่างไรหลังจบซีซั่นนี้ หลังจากได้เห็นในเกมบุกกับลิเวอร์พูลพระเจ้าในวัย สี่สิบ ปีแทบไม่มีโอกาสคายพิษสงเลย เมื่อถูกอิบราฮิมาโกนาเต้จับใส่กระเป๋าได้สำเร็จ ดูแล้วอิบราฮิโมวิชไม่น่าจะได้ฝืนสังขารได้นานนะฮะ เนื่องจากเจ้าตัวเคยยอมรับว่าเป็นเรื่องลำบากที่ต้องตื่นนอนแล้วปวดเมื่อยตามร่างกาย แม้ก่อนเกมกับลิเวอร์พูลเขาจะยืนว่าเขากลัวการ retire และอยากให้เอซีมิลานจับต่อสัญญาด้วยนะครับ เพราะเขายังมีอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านอยู่ในร่างกาย มันอาจจะน่าเสียดายที่ยอดดาวยิงอย่างเขายังไม่ได้เคยชูถ้วยโทรฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบนี้มาก่อน หลังได้สัมผัสกับแชมป์มาแล้วแทบทุกรายการ แต่ในเมื่อเขาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว บางทีการแขวนรองเท้าสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ก็อาจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากปีศาจแดงดำไม่คิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขานะฮะ บทสรุปในกลุ่มนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เข้ารอบแบบหล่อๆนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลในแบบเครื่องจักรสีแดงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแม้ว่าเราจะเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้วแต่ก็เรียกได้ว่าทำให้ดีที่สุดนะครับแม้จะมีทีมชุดผสมผสานแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยังไว้ลายบุกไปชนะเอซีมิลานถึงถิ่นนะครับ ฉะนั้นณตอนนี้นะฮะสำคัญเลยนะฮะในการเข้ารอบต่อไปรอบสิบหกทีมสุดท้าย ใครจะมาเจอกับเราในรอบต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ณตอนนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเราฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะฮะก็ไม่กลัวใครแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรหลังจบเกมเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการลุ้นที่ค่อนข้างสบายอกสบายใจนะครับเพราะว่านัดนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับมีแห้งคักครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กินข้าวแซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ